สวัสดีครับวันนี้จะพามากินขนมตาลอร่อยๆนะครับตอนนี้เวลา5ทุ่มกว่าครับเราอยู่ที่ตลาดสำเพ็งกทมนะครับมาตามหาขนมตาลในตำนานชื่อว่าร้านขนมตาลอาม่าครับเขาบอกว่าเป็นขนมตาลสูตรโบราณโบราณที่หากินรสชาติแบบนี้ได้ยากมากแล้วนะครับร้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามห้างคิคุย่านะครับจะเปิดกลางคืนช่วงประมาณ4ทุ่มเป็นต้นไปก็เริ่มตั้งร้านแล้วแล้วก็ขายยาวๆไปจนถึงตี 3นะครับหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะขายให้ใครครับเวลานี้แต่ว่าตลาดนี้เขามีเปิดช่วงกลางคืนด้วยนะครับคนเยอะมากมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติคึกคักสุดๆครับย่านนี้ก็จะมีทั้งของกินของใช้นะครับเป็นสวรรค์ของนักช็อปนักชิมเลยทีเดียวอ่ะมาเข้าเรื่องขนมตาลกันต่อนะครับขนมตาลร้านนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากอาม่าคนนี้แหละครับที่อยู่บนถุงขนมเนี่ยนะฮะดั้งเดิมแล้วเป็นชาวสุพรรณบุรีครับเป็นต้นตำรับเลยตอนนี้อายุ80กว่าแล้วนะครับทำไม่ไหวส่งต่อมาให้รุ่นลูกทำต่อแต่ยังใช้สูตรเดิมวิธีการทำแบบดั้งเดิมทุกอย่างครับเป็นโฮมเมดทุกขั้นตอนแล้วก็ทำสดใหม่วันต่อวันสำหรับหน้าร้านที่สำเพ็งเนี่ยก็จะมีขนมหลากหลายนะครับนอกจากขนมตาลที่เป็นตัวชูโรงแล้วก็จะมีข้าวต้มมัดนะครับตัวนี้ก็ทีเด็ดหวานมันเลยนะครับข้าวเหนียวหนึบๆกล้วยแดงแปรดแล้วก็จะมีขนมต้มมะพร้าวอ่อนนะครับขนมใส่ไส้ขนมกล้วยขนมถ้วยแล้วก็ขนมเทียนนะครับใกล้ตรุษจีนแล้วขนมเทียนร้านนี้จะปังมากขนมเขาน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ทีนี้เรามาดูตัวไฮไลท์กันก่อนเลยก็คือเจ้าขนมตาลตัวนี้แหละครับมันมีความพิเศษคือเขาจะไม่ใส่ยีสต์นะครับแล้วก็จะหมักด้วยวิธีธรรมชาตินานถึง12ชั่วโมงถ้าเป็นสมัยอาม่าเนี่ยเขาจะหมักแล้วก็ตากแดดไว้เลยนะครับให้มันเกิดยีสต์ธรรมชาติซึ่งส่วนประกอบของขนมตาลเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับก็จะมีแค่เนื้อตาลแป้งข้าวเจ้ากะทิน้ำตาลแค่นี้เองนะครับไม่เติมสีไม่เติมกลิ่นแต่ความยากมาอยู่ตรงนี้ครับลูกตาลเนี่ยพี่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเวลาอาม่าทำนะครับพอได้ลูกตาลสุกมาก็จะเอามายีกับกระด้งเอาแค่เนื้อตาลนะครับพอได้เนื้อมาก็ต้องเอามาโยงคือใส่ผ้าขาวบางแล้วก็แขวนไว้ให้น้ำมันออกหมดเหลือแต่เนื้อตาลล้วนๆถึงจะมาทำขนมได้แต่เดี๋ยวนี้เขามีแบบพร้อมใช้นะครับคือที่บ้านพี่เขาจะมีสต็อกใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้เลยไม่ต้องมายีเองนะครับไม่งั้นไม่ทันขายแน่นอนเราขอตัดภาพมาที่บ้านพี่เขาแถวถนนสวนผักนะครับตรงนี้คือครัวกลางขนมทุกอย่างจะเตรียมที่นี่บางส่วนก่อนที่จะเอาออกไปขายนะครับตอนนี้พี่เขากำลังร่อนแป้งข้าวเจ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่เนื้อตาลลงไปนะครับอันนี้คือเนื้อตาลที่ยีแล้วนะครับเนื้อตาลล้วนๆไม่ได้ผสมอะไรเลยแล้วก็ใช้มือเนี่ยครับนวดผสมให้แป้งกับเนื้อตาลมันเข้ากันทุกขั้นตอนยังต้องใช้คนทำอยู่นะครับเติมหัวกะทิลงไปนิดหน่อยแล้วก็นวดจนแป้งเนียนไม่ติดมือไม่ติดกระมังเลยนะครับการทำขนมไทยเนี่ยต้องใช้มือนวดนะฮะไม่ได้ใช้เครื่องตีเหมือนทำขนมปังเหมือนทำเค้กนะครับนี่แหละครับคือเสน่ห์ของการทำขนมแบบโบราณนวดจนเนียนแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับอย่างสมมุติว่าจะทำขายวันนี้เนี่ยแป้งต้องหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับบ่มไว้ 10-12 ชั่วโมงจนได้ออกมาเป็นแบบนี้ตัวแป้งเขาจะขึ้นฟูมีฟองอากาศอยู่ด้านในตอนนี้แหละยีสต์ธรรมชาติเขาได้เริ่มทำงานจนได้ที่แล้วนะครับจากนั้นก็จะถึงขั้นตอนการใส่น้ำตาลทรายคลิปนี้อยากให้ตั้งใจดูนะครับเพราะว่าเรามากันตั้งแต่4ทุ่มถ่ายทำเสร็จ6โมงเช้าครับสว่างคาตาเลยนวดแป้งที่หมักไว้กับน้ำตาลจนมันเข้ากัน นวดไปเรื่อยๆน้ำตาลเขาก็จะละลายจนได้แป้งที่นวลเนียนแบบนี้นะครับแล้วก็จะมาเติมกะทิอีกรอบนึงในขั้นตอนสุดท้ายไม่ได้ทำง่ายๆนะครับเป็นขนมที่มีวิธีการทำซับซ้อนมากใครคิดจะทำกินเองเนี่ยหยุดความคิดเลยนะครับแล้วก็ไปซื้อเขากินดีกว่านี่ครับแล้วก็จัดการหยอดใส่ถ้วยตะไลนะครับคนที่เขาชำนาญแล้วเนี่ยจะใช้ช้อนตักหยอดแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับจากนั้นก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ไปนึ่งได้เลยเขาจะนึ่งกันสดๆหน้าร้านเลยทั้ง2สาขาที่สำเพ็งเนี่ยคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็จะได้กลิ่นหอมของลูกตาลนะครับทนไม่ไหวก็จะต้องแวะซื้อกันฝรั่งยังงงเลยว่าอะไรคือ toddy palm cake นะครับฝรั่งไม่เคยกินนึ่งสุกออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้แหละครับสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือว่าหน้าตาของขนมตาลที่นี่เนี่ยจะเรียบๆนะครับหน้าไม่ได้ฟูแตกเหมือนร้านอื่นๆนะสีจะเหลืองอมส้มแล้วก็กลิ่นหอมธรรมชาติจากเนื้อลูกตาลแท้ๆกลิ่นไม่แรงเกินไปนะครับส่วนรสชาติเนี่ยหวานกำลังดีเนื้อฟูเบาแต่นุ่มเด้งหนึบคล้ายๆขนมถ้วยฟูอร่อยครับใครเคยกินขนมตาลครั้งแรกตอนเด็กๆถ้าจำ feel นั้นได้เนี่ยรสชาติมันจะประมาณแบบว่าหวานมันละมุนนุ่มลึกแล้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวอ่อนๆปลายลิ้นจากการหมักแป้งแบบโบราณแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะหอมเนื้อตาลแต่ว่ากลิ่นไม่แรงจนขึ้นจมูกนะครับมันจะหอมแบบเบาๆหอมกะทิหอมตาลรวมๆแล้วอร่อยมากนะครับหน้าร้านขายกล่องละ40 บาทครับมาดูข้าวต้มมัดกันบ้างนะครับที่นี่ก็ขายดีตีคู่มากับขนมตาลเลยข้าวต้มมัดร้านนี้ก็เป็นสูตรโบราณเหมือนกันคือเขาจะไม่ได้แช่ข้าวเหนียวนะครับเขาจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปซาวล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นก็เอาไปผัดกับกะทิเลยนะครับผัดกับกะทิแล้วก็เกลือนะฮะขนมร้านนี้กะทิสดมากกะทิมาส่งปุ๊บก็ทำทันทีไม่รอช้าความสดใหม่ของกะทิกับขนมไทยเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับผัดทีนึงกระทะใหญ่ๆแบบนี้นะฮะยังใช้คนผัดอยู่เราก็ต้องคอยคนตลอดเวลาให้มันไม่ติดก้นกระทะพอผัดไปเรื่อยๆตัวข้าวเหนียวมันจะดูดกะทิเข้าไปจนมันแห้งแบบนี้นะครับแล้วก็เติมน้ำตาลทรายทีหลังสุดเพราะว่าถ้าเติมไปตั้งแต่แรกน้ำตาลจะรัดข้าวเหนียวทำให้นึ่งไม่สุกนะครับแล้วก็พักให้เย็นนิดนึงแล้วก็ถึงขั้นตอนการห่อนะครับกล้วยพร้อมใบตองพร้อมมือห่อของเราก็เดินทางมาถึงพอดีก็นั่งห่อกันไปด้วยความว่องไวไม่ได้ห่อไวอย่างเดียวนะครับห่อสวยด้วยนะครับแล้วก็มัดเท่ากันเป๊ะๆเลยแล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งนานมากนะครับนึ่ง2ชั่วโมงก็จะได้ข้าวต้มมัดพร้อมขายแบบนี้นะครับมัดละ25 บาทเห็นวิธีการทำแล้วเนี่ยมัดละ25 บาทถูกไปเลยนะครับข้าวต้มมัดที่ถูกต้องตัวข้าวเหนียวจะต้องสุกพอดีไม่เละไม่แข็งแล้วก็กล้วยเนี่ยจะต้องแดงแบบนี้นะครับส่วนรสชาติหวานมันลงตัวมากๆหอมใบตองไส้กล้วยไม่เละนะครับหวานอมเปรี้ยวนิดๆขนมสูตรโบราณแท้ๆเนี่ยมันอร่อยแบบนี้นี่เองนะฮะแล้วก็ถ้าไม่อยากเลอะมืออยากเดินกินสวยๆเขามีข้าวต้มมัดถอดเสื้อนะฮะแกะใส่กล่องไว้ให้กินง่ายๆแบบนี้กล่องละ50 บาทแล้วก็ที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับขนมต้มเขาจะเอามาต้มให้ดูหน้าร้านเลยนะครับต้มเสร็จพอมันลอยมาแบบนี้ก็คือสุกแล้วนะฮะเอามาคลุกกับเนื้อมะพร้าวอ่อนกล่องละ60 บาทข้างในก็จะเป็นไส้มะพร้าวผัดกับน้ำตาลนะครับหอมหวานมันอร่อยมากแล้วก็ขนมเทียนก็มีนะครับมีทั้งห่อใบตองคู่ละ25 บาทนะครับแล้วก็มีแบบกล่องพร้อมทานแบบนี้นะครับกล่องละ50 บาทขนมเทียนก็สุดยอดนะครับเขาใส่หญ้าชิวขักด้วยทำให้แป้งนุ่มแล้วก็หอมนะครับใครต้องการขนมเทียนช่วงตรุษจีนนะครับติดต่อร้านนี้ได้เลยแล้วก็มีขนมใส่ไส้ห่อละ10 บาทเองครับแป้งข้างนอกจะเค็มๆมันๆนะครับข้างในมีไส้มะพร้าวน้ำหอมผัดกับน้ำตาลขนมกล้วยก็10 บาทเหมือนกันห่อมาในใบตองทรงแบนๆแบบนี้นะครับไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแต่แบบนี้จะอร่อยกว่านึ่งในถ้วยนะครับเพราะว่ามันจะหอมใบตองด้วย แล้วก็จะมีเป็นกล่องรวมแบบนี้ก็มีนะครับ มีทั้งขนมกล้วยขนมมันขนมฟักทอง ก็คือชิมครบหมดเลยนะครับ ขนมอร่อยทุกอย่าง ร้านเขานะครับมี 2 สาขานะ ตรงนี้คือที่ตลาดสำเพ็งนะครับ ถนนราชวงศ์ตรงข้ามตึกคิคุย่าครับ เขาจะมา 3 วันเท่านั้นนะครับ คือวันจันทร์ วันศุกร์ และวันเสาร์ เปิดตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 3นะครับ ใครอยู่แถวนั้นก็สั่งไลน์แมนได้ครับ ส่วนอีกสาขาหนึ่งตรงนี้จะเป็นแหล่งผลิตเลยครับ มีหน้าร้านเล็ก ๆ ด้วย มีขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ เป็นชากาแฟ ปักหมุดไปที่ร้านขนมตาลอาม่าที่อยู่แฟลตกรพิน ซอยสวนผัก 32 ตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะครับ หลังเซ็นทรัลเวสต์วิลล์พระราม 5 นะครับ สั่งขนมได้ ถ้าสั่งปริมาณเยอะเนี่ยรบกวนสั่งล่วงหน้าสักวัน 2 วันนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดรายละเอียดต่างๆ ทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิปเลยครับผม ใครสนใจขนมเดินทางไปยังไงจอดรถที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะ แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ